รู้จักแม็ค วีรคณิศร์หนุ่มที่ถูกจับตาอาจเป็นรักใหม่วิว วรรณ กำลังเป็นที่จับตามองหนักมากสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาว วิว วรรณรท สนธิไชย กับนักแสดงหนุ่ม แม็ค วีรคณิศร์ ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะกลับมาสดใสหัวใจสีชมพูกระชุ่มกระชวยหรือเปล่าหลังมีภาพ วิว แม็ค นั่งแนบชิดกันขณะไปทานอาหารด้วยกัน โดยเพจ เฟซบุ๊ก โกปี๊ฮับ l kopihub ก็ได้โพสต์ภาพขอบคุณ วิว กับหนุ่ม แม็ค พร้อมแคปชั่น เมื่อวานนี้โกปี๊ฮับสาขาพระยาสัจจา อ่างศิลามีโอกาสได้ต้อนรับคุณวิว วรรณรทกับคุณแม็ค วีรคณิศร์ด้วยครับทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลย น้องๆพนักงานปลื้มกันทุกคนเลยครับน้องฮับขออนุญาตแชร์ภาพที่มุมมหาชนของเรามาฝากทุกคนนะครับโคเปียมเฮลเฟม งานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับกดไลค์ให้อย่างรัวๆส่วนความสัมพันธ์จะมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือไม่นั้นต้องรอฟังกระปากทั้งสองคนให้ชัดเจนอีกที สำหรับแม็ค วีรคณิศร์ กานต์วัฒนกุล ชื่อเดิมวีรดลหวังเจริญพร นักร้องนักแสดงชายชาวไทยเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอายุ สามสิบห้า ปีเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้เพื่อเฟ้นหานักร้อง True Academy Fantasia Season หก โดยในการแข่งขันแม็คได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ สาม และได้มีผลงานซิงเกิลแรกกับเพลงทางเลือก ในอัลบั้ม Debutants เอ เอฟ หก The Album แม็คมีงานเข้ามามากมายทั้งงานเดินแบบถ่ายแบบพิธีกรและงานแสดงแม็คก็ชิมรางงานแสดงเรื่องแรกกับละครเรื่องเพลิงทะนง และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก